ไม่ได้คอกแรกคอกสอง
ไม่เขาคลอดลูกไม่
ตัวใหญ่
คลอดลูกไม่เป็นแม่เขาคลอดลูกไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเล็กมันเป็นตัวใหญ่
นั่นไม่เขาตัวเล็กกว่าตัวนี้อีก คลอดก่อนกำหนด ห้าตัวห้าตัวตัวเล็กอยู่ในคอกที่รอดอีกสองตัวเอเดินไม่ได้ผมเลยเอามาไว้ข้างบนไหน
มันตายอยู่ดีลูก
ไม่ตายไม่ตายมันหิวนมแม่ มันหนาวอากาศมันเย็นไง
ทำออกเที่ยวก่อนแม่ก็เคยทำทีนึงแล้วมันก็ตายอยู่ดี
แม่ตัวนี้อยู่กับผมข้างบน ปลาล่อมปลาล่อม
ปิดไฟหมดหรือยังอ่ะ
ปิดมาแล้วแม่
ตายก็ฝังแค่นั้นแหละเหลือก็เลี้ยง
จอบไปไหนเนี่ยผมจะฝังอยู่สองตัวเนี้ยที่มันเสียชีวิตอะ ปลาล่อมน้องลูกเพ แม่เขา
นี่ไงจอบอยู่เนี่ยเดินมาเอา ไปฝังไว้ต้นไม้แล้วจะได้จะขุดง่ายๆเดี๋ยวแม่ฝังเองก็ได้
น้อง
แม่จะไปหาที่ฝังไม่ใช่ไปฝังไว้ใต้ต้น
อยู่ใน
ง่าย
ไอ้หัวนึ่งข้าวซึ้งนึ่งข้าวน่ะ
ๆฮะ
อยู่ตรงนั้นน่ะผมเอาวางไว้สองตัว
เอาใส่ถังไว้เอาถังสีฟ้าไปใส่ไว้เดี๋ยวแม่จะไปฝังเอง
รู้รู้
ต้องฝังลึกๆแล้วอะไรคลุมไว้หมาเหมือนไม่รู้
ผมรู้ครับแม่
เนี่ยเอาถังมาใส่
ท่านอน เห็นไหมแม่สองตัวกันฮะ ตัวนึงที่หายไปเขามาเปลี่ยนใส่ตัวนู้นไง ลูกยังไม่เลิกนมเท่าไหร่เขาไม่ให้ ไม่ท้องง่ายๆ วิธีวิธีที่เรียกว่าขี่ควายสบายใจจัง อันนี้คือขี่อะไรคือควายเขาขี่แต่พูดนี่ควาย คอที่เป็นวายวายอะไรคือวาย สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่สิบห้าโอเค เงียบเงียบนะ <laughs> ผูกพันนะพ่อตัวเนี้ย อืม มีเบน มีแบนว่าไง หืม ถ้านอนนะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย หืมนี่มา เบน ไหวไหม ซีก็ไม่อยู่นะ ท่านอน อีเวนคราบน้ำตา อีเวนเฮ้อีเวน เดี๋ยววันหิวนมหานมให้เขากิน <coughs>